ครับ
ครับ ผมคุณภาคเดียวนะครับผอ.ปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรามีโครงการ ปักหมุด ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะโดยชมรมสตรองนะครับ แล้วก็ ทั้งเยาวชนทั้งมหาวิทยาลัยเพื่อมาหา จุดเสี่ยงของ แต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับว่าตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงแล้วก็จะเป็นจุดสำคัญเราก็จะวางแผนในการเราจะลดความเสี่ยงเรื่องไม่ให้เกิดการทุจริตนี้อย่างไรนะครับในวันนี้ก็จะมีการประชุมหารือในช่วงต่อไปนะครับ
น่าจะมีการศึกษามาก่อนแล้วว่าสิ่งที่น่าจะแก้ไขในจังหวัดร้อยเอ็ดท่านมุ่งเป้าไปตรงไหนกันแน่ครับ
ในเรื่องนี้ เราจะพยายามมุ่งเป้าในเรื่องที่มัน ใช้งบประมาณเยอะๆแล้วก็จากสถิติคำกล่าวหาเนี่ย ของร้อยเอ็ดในปีที่ผ่านมามันจะมีพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะครับ
ครับ
ณวันนี้ในเบื้องต้นเนี่ย ในเขตอำเภอเกษตรวิสัยนะครับแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนแต่ว่าในปริมาณเรื่องร้องเรียนของเราณขณะนี้เนี่ยที่อำเภอเกษตรวิสัยจะเยอะมากแล้วก็ลองลงไปแต่ว่าในรายละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปดูในพื้นที่ก่อนนะครับอันนั้นส่วนของปปช.แต่ว่าในส่วนของเครือข่ายเราเนี่ย ในแต่ละพื้นที่เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อุบไตไว้ยังไม่นำเสนอว่าเขามีความเสี่ยงอะไรในแต่ละพื้นที่เพราะว่าจะมาประชันกันแล้วก็ถกกันแล้วว่าโครงการไหน ที่มาเป็นส่วนรวมของทั้งจังหวัดแล้วเขาจะเฝ้าระวังในปี ที่ปักหมุดในปีนี้แล้วก็จะไปถอนหมุดในปี69ครับ
ครับผมในนามผมเองก็เป็นกรรมการเครือข่ายปปชด้วยได้ลงพื้นที่ปัญหาที่เราพบเจออยู่บ่อยๆก็คือเรื่องของ
ครับ
อุบัติภัย
ครับ
พวกป่าไม้ที่ถูก ลุกแล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้ท่านมีความคิดที่จะแก้ไขเรื่องป่าไม้ก่อนอันดับแรก
ครับ ถ้าในเรื่องป่าไม้ถ้าเป็นการบุกรุกป่าไม้อันนี้เราก็ยินดีนะครับนำข้อมูลมาเพราะผมก็เพิ่งมาในรายละเอียดเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบแต่ว่า เป็นเรื่องที่ดีนะฮะทรัพยากรสิ่งแวดล้อมสำนักงานปปช.ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับถ้ามียังไงก็ประสานงานมาแล้วก็ผมก็ยินดีที่จะไปได้เลยครับให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ครับขอทราบช่องทางติดต่อกับทางปปช.และ
ผมก็สำนักงานปปช.นะครับประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ตรงข้ามบึงทวัดนะครับเลขที่200ตำบลมะอึนะครับตำบลมะอึนะครับแล้วก็ถ้าเบอร์ติดต่อก็ผอ.โดยตรงเลยนะครับ0649320821ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ติดต่อได้โดยตรงครับครับ